สวัสดีครับ ผมน้องเสียจาก Channel วันนี้จะมา ลองเปลี่ยน touch screen นะครับ ของหน้าจอ tablet นะฮะ ตัวนี้ tablet ของ Cube นะฮะ Young X5 นะฮะ ซึ่งมีปัญหาคือมันจะ ตัว touch มันแตกนะฮะนี่ฮะ ตอนแรกผมก็ รู้สึกแย่อยู่เพราะว่าตอนนี้ซื้อมาค่อนข้างแพงสำหรับผมนี่ 5-6 พันถือแพงนะครับ <laughs> มือถืออันนี้8 นิ้วนะครับตอนนี้ปัญหาคือถ้าเกิดมัน touch มันเสียเนาะมันก็ touch ได้อยู่แต่ว่าเป็นว่า ไอตัว บางจุดนะฮะบางจุดมัน จะกดไม่ได้นะฮะจะกดไม่ได้นะครับอาการจะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ ฉะนั้น ผมศึกษาแล้วคือว่าถ้าเราสั่งอะไรนะฮะมาเปลี่ยนมันก็จะน่าจะดีขึ้นนะฮะเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าได้หรือเปล่านี่สั่งมาจาก อาลีบาบานะฮะอันนี้เว็บไซต์เนี่ยเนาะ ราคา400 กว่าบาทนะครับ เขาจะค่อนข้างดีคือเขาจะมีตัว วิธีการเปลี่ยนด้วยนะครับ เนี่ยวิธีเปลี่ยนมันจะมีเลยนะฮะ เดี๋ยวมาลองกันดูนะฮะอันนี้ส่งมาแล้วนะครับผมจะลองแกะให้ดูว่ามันมีอะไรข้างในบ้างนะครับ แกะมาแล้วนะครับแพ็คมาค่อนข้างดีมากนะฮะเนี่ยมีโฟมอย่างดีเนาะข้างในฮะ ก็มีแค่จอทัชนะครับ อย่างนี้นะฮะตอนแรกผมนึกว่าจะมี อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยแถมมาเห็นไหมมีปิ๊กอะไรเงี้ยไม่ใช่นะไม่มีนะครับสรุปไม่มีเราต้องหาเองปิ๊กพวกนี้อาจจะเป็น เราจะใช้ตัวแผ่นอะไรเงี้ยฮะเรียกอะไรนะ credit card อะไรเงี้ยมาแปลงเอาน่าจะได้อยู่นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ จะลองดูเลย แน่นอนนะครับว่าเราต้องเริ่มจากการแกะการแงะนะฮะเอาตัว touch เก่านะฮะออกจากตัว tablet ของเรานะฮะออกมาซึ่งผมก็เตรียมไว้ พอสมควรนะครับมีอุปกรณ์บางๆเนาะที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะฮะ มีการ์ด ATM นะฮะมาตัดประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้เป็น มีดตัดเค้กไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าเนาะตัวนี้เทปเอาไว้ เขาเรียกว่าอะไร พอเราถอดไอ้ตัว touch screen ออกมาเราก็ต้องมีการทำความสะอาดเนาะเนี่ยผมเคยเห็นเขาใช้ตัวเนี้ย ดูดเอาพวกเศษฝุ่นอะไรออกนะฮะจะทำสะอาดแล้วก็ตัวนี้โบเดอร์ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าเนาะตัวไดร์เป่าผมเนี่ยนะฮะ จะใช้ ผมเคยเห็นเขาใช้นะคือเขาใช้เป่านะฮะเอากาวร้อนเอากาวที่ติดเนี่ยของ touch screen ออกนะฮะมันจะลอกง่ายขึ้นมั้งหรือสักอย่างเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่า จะ work ยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองถอดเคสออกก่อนนะครับ ครับจากที่ผม ดูในคลิปมาเนาะเขาก็แนะนำให้ทำการปิดเครื่องก่อนนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยัง touch ได้บ้างนะประมาณ 80% นะครับผมก็เลยจะปิดเครื่องก่อนแล้วก็ทำการรื้อนะฮะ ครับตรงฝาหลังฮะแกะตรงนี้ก่อนนะฮะจะมีเก็บพวกซิมแล้วก็ SD card ต่างๆฮะ จะมีร่องตรงนี้นิดนึงฮะแกะตรงนี้นะครับ พี่ผมถือมือเดียวไม่มีตัวตั้งก็เลยลำบากนิดนึงครับ นี่ครับผมใช้2ซิมนะฮะแล้วก็ SD card นะครับถอดให้หมดนะฮะ เวลาแกะจะได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะมีน็อต2ตัวนะเห็นไหมนี่ตรงนี้1ตัวครับ แล้วก็ตรงนี้1ตัวแต่ว่าตรงนี้ผมทำหายคือเครื่องนี้ตกบ่อยนะครับแล้วก็จนมันกระเด็นหลุดไปเลย <laughs> ผมรื้อบ่อยมากไอ้เครื่องเนี้ย หลายครั้งเพราะว่าเปลี่ยนแบตมาประมาณ3ครั้งนะครับ แบตเนี่ยเสื่อมไวนะครับแค่ประมาณปี2ปีก็จะเสื่อม เราเปลี่ยนได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนาะ ถอดมาแล้วครับ นะฮะน็อต1ตัวนะที่มี2นะฮะน็อต ซิม2อันแล้วก็ SD card นะครับอันนี้ถอดมาจะเป็นอย่างนี้เนาะโล่งๆที่เราก็งัดได้แล้วนะฮะ แกะมาแล้วครับ ไม่ยากนะฮะตอนนี้ใช้เล็บจิกตามขอบเนี่ยก็งัดขึ้นมาก็ได้นะฮะไม่ใช้แรงอะไรมากนะครับ ตอนนี้อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าผมเคยเปลี่ยนแบตเตอรี่นะฮะตอนนี้ก็สั่งเหมือนกันตัวไม่เท่าไหร่นะ100 200เนี่ยฮะ หลายครั้งฮะแต่ว่าต้องใช้การบัดกรีนะฮะเนี่ยลองเอาขั้วมาบัดกรีเข้ากับตัวตรงพอยต์ตรงเนี้ย ต้องมี ฝีมือทางช่างนิดนึงเพราะต้องใช้ ตัวหัวแรงให้เป็นนะครับก็เปลี่ยนเองได้นะครับอันนี้ไม่ยากง่ายด้วยเนาะ โอเคครับทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนดูเขาแจ้งว่ายังไง ต้องรื้อนี่ก่อนเนาะเดี๋ยวผมดูคู่มาก่อน คิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้ฮะเพราะว่านี่ที่ซื้อมาใหม่ตัวนี้นะฮะตัวนี้นะครับตัว touch screen ตัวใหม่นะมันจะมีตัวนี้ใช่ไหมชิปตัวนี้ซึ่งมันก็พ่วงเหมือนกับตัวนี้เลยนะฮะคือผมคิดว่าน่าจะต้องถอดตัวนี้ก่อนนะครับจะลองถอดดู ต้องใช้อะไรมันจิ้มแหลมๆมันจิ้มออกนิดนึงครับ ถอดสายได้แล้วครับ ถอดสายตัว touch screen ได้แล้วคือผมน่ะไปแงะตรงนี้นะฮะ แทบตาย <laughs> จริงๆแล้วไม่มีอะไรคือแค่ดึงสายนะดึงไม่เฉยเนี่ยมันก็ออกไปแล้วนะครับไม่มีอะไรเนี่ยตรงรอยการออกเนี่ยเสียเวลาจริงเลยนะครับ นี่ครับค่อยๆแงะใหม่ฮะ คือสรุปว่าจำเป็นต้องมีตัวเป่านะฮะช่วยได้เยอะมากนะฮะทำให้ตัวกาวที่ติดระหว่างหน้าจอกับทัชเนี่ยมันละลายออกมา ออกจากกันได้นะครับ ครบรอบนะครับเนี่ยเห็นกาวนะมันด้วยเนาะสรุปว่าต้องใช้เบิร์ ตัวเป่าเนาะได้บอกผมด้วยนะฮะไม่งั้นไม่ออกนะฮะออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ย แค่ชิ้นเดียวนะก็โอเคเลยนะ ไม่ยากนะฮะไม่ยาก นี่ครับตัวใหม่กับตัวเก่านะครับอันนี้ตัวใหม่นะฮะตัวเก่าซึ่งสังเกตว่ามันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งอาจจะเป็นไมค์ลำโพงสักอย่างติดมาด้วยเราต้องแกะมาใช้ด้วยนะครับเพราะว่า ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีนะครับ ตัวใหม่ที่มามันจะไม่มีตัวนี้ซึ่งเราต้องแกะนะครับ ครับผมทำสะอาดด้วยสกอตเทปนะครับตัวนี้ เยอะมากนะครับเนี่ยใช้เยอะนะครับ ทำให้สะอาดที่สุดนะครับเนี่ยแล้วก็แกะเอาตัว ลำโพงนะฮะลำโพงกลับมาคืนอย่างนี้นะฮะแล้วก็เพื่อจะรอตัวนี้มาติดนะครับตัวนี้ที่เราซื้อมาใหม่นะครับ โอเคผมทำไปแล้วกันต้องใช้เซเลบปนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเอาสายออกมาตรงนี้เนาะแล้วก็ดันเข้าไปง่ายๆนะครับส่วนข้างหน้าเรียบร้อยดีนะครับดูดีเลย แต่ไม่รู้จะทัดได้หรือเปล่า <laughs> น่าจะได้หรอกนะครับ แต่ยังไม่ลองนะคือผมไม่สามารถถ่ายตอนที่ผมดำเนินการได้นะเพราะมันซีเรียสมากนะ มันตรงปลายๆมันจะมีตัวเทปกาวอะนะครับต้องฉีก2อันแล้วก็ สำคัญคือตัวไม้น่ะสุดโหดเลยนะครับ ต้องมีสติมากๆเลย ไม่รู้จะออกมายังไงเหมือนกันนะฮะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แล้วจะลองประกอบให้หมดนะครับ แล้วก็ลองเปิดดูนะครับ ประกอบร้อยนะครับ จอติดนะครับ เรียบร้อยนะครับ เนี่ย ครับดีเลย แต่ว่ายังไม่รู้ว่าติดยังไงหรือเปล่า <laughs> นี่เสียงมากนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ มือของผม มาแล้วครับ ลองดูได้ไหมอุ้ยได้ครับ นี่ท่านได้แล้วเนี่ย ดึงดึงดึง สบายแล้วครับแหมสบายนะครับ โอ้ย รอดไปทีนะฮะ ก็ ประมาณ500 บาทนะครับ เพราะว่า ถ้าผมมันแตกนะครับ จริงๆมันก็เจ๊งตั้งนานแล้วแหละ ก็พอดีได้เปลี่ยนเนาะ ก็ดีขึ้นเลยนะครับ เหมือนใหม่นะครับ ก็ถ้า ท่านใดยังไม่อยากจะซื้อใหม่นะฮะ ก็ ใช้แบบผมก็ได้นะฮะ ก็คือใช้ สั่งจากผู้ผลิตนะครับ ผมก็สั่งซื้อจากอาลีบาบานะครับ ก็ แต่ว่านิดนึงคือเราต้องเลือกยี่ห้อที่มัน มีชื่อบ้างนะครับอย่างผมใช้ตัวไอ้คิวนะฮะ มันก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงของมันอยู่นะฮะฉะนั้นการบำรุงรักษานะครับฉะนั้น ว่าแล้วก็พวกไอ้ทรัพยากรหรือว่า อะไรเนี่ยมันจะมีนะฮะสำหรับตัวอื่นที่ถูกกว่านี้มากๆมันอาจจะไม่มีนะฮะก็ให้ต้องพิจารณาในการเลือกซื้อนิดนึงนะฮะโอเคครับ ผมก็ มีสิ่งมาแชร์ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับไม่เจอกันเลย <laughs>